สอนวิธีถ่ายรูปโดยใช้ไม้เซลฟี่
อีดอกสวยเลยอีอะ
ตั้งกล้องอะต่ำมากๆต่ำ
ต่ำเลยเหรอ่ะ อุ้ยต่ำมากจริงๆนะเนี่ยมึง
ต่ำมากๆ เห็นปะฉันไม่ได้ถ่ายเองจริงๆนะเพื่อนถ่ายให้อะไรอย่างนี้
เฮ้ยมึงเหมือนคนอื่นถ่ายให้จริงๆ
ของเราเราจะชอบมุมในสระว่ายน้ำ
โอ้
OMG
อยู่ดีๆก็อยู่ฟลอริดาอยู่ฮาวาย ก็คือมัดได้
กูทำอะไรอย่างนี้ไม่เป็นเลย
กูก็ทำไม่เป็น เนี่ยมันก็จะน่ารักเดินแบบไม่ตั้งใจแบบเฮ้ยเห็นป้าขาเขอมันมาอยู่อ่ะยืดเหยียดยาวเออยืดเหยียดยาว
กูไม่รอด ท่านี้มันทำให้สะโพกเราอ่ะ มันยกและเอวเรามันต่ำ
ใช่ เก็บพุงแล้วนั่งยังไง แอนตูดออกนิดนึง แอนนมนิดนึงไหนเล่า
ไหนเล่าสิ
อะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
EP นี้นะคะ จะบอกว่าเราอยู่กันที่สมุย เราจะกำจัดปัญหา ตัวปัญหา
มึงเห็นอะไรป้าเมื่อกี้
เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้า
มึงเห็นอะไรป้า
งเห็นอะไรสวยๆปะวะ
อ่ะ EP นี้ไหนเล่าซีนะคะ จะมาสอนวิธีถ่ายรูปโดยใช้ไม้เซลฟี่นั่นเอง
เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ เวลาไปเที่ยวเนี่ยเราเจอปัญหาเยอะมาก เช่น แฟนเราถ่ายรูปได้ไม่ถูกใจเลยทำไมถ่ายออกมามุมนี้เราไม่สวยเลยเราอ้วนมากเลย เพราะฉะนั้นนะคะ แก้ปัญหาด้วยการที่พวกเราทุกคนเวลาไปเที่ยวจะพกเจอเดิน
อือฮะ มีไม้เป็นของตัวเองนะจ๊ะ
ไม้ selfie stick ของมึงชื่อว่าอะไร
ของเราชื่อเฟอร์นันโด
ของมึงอะ
ของเราไม่มีชื่อตั้งชื่อให้หน่อยดิ
ชื่ออีบวยปะล่ะ ไอ้บวยอยู่
แล้วของมึงอะ
ไม่
ชื่อไอ้บง
ไม่ใช่บอลเหรอ
ไม่ใช่ เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเซบาสเซบาสเตียน
ของตาชื่ออะไรนะ โอ้ว้าว
ของป่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราทำจริงๆ ทุกทริปที่เราไปเที่ยวนะคะ ก็คือบางทีเราก็สลับถ่ายรูปให้กัน แล้วคนก็จะชอบบอกว่า
ใช่
เฮ้ยพวกพี่ดีจังเลยเพราะว่ามีเพื่อนถ่ายรูปเก่ง
มีเพื่อนถ่ายรูป
มีเพื่อนถ่ายรูป brief แล้วก็มีเพื่อนถ่ายรูป support โชว์
ใช่ คือไม่ใช่เพื่อนทุกคนนะเว้ยที่จะแบบดี
อะไรหรอ
ไป เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
อ่ะปะไง
อ่ะโอเค
Let's go
โอเคปะปกตินะคะ รูปของยิปซีเนี่ย ถ้าเกิดจะเห็นนะเขาก็จะมีความปล่อยปากเพเยอทรงผมโดนแดด แล้วก็จะมีความอะไรแบบยิปซีอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้รูปแบบยิปซีอ่ะมันตั้งขาตั้งกล้องแบบไหนนะคะแล้วก็รูปแบบปลายขาตั้งกล้องแบบไหน
อ่าฮะ
หรือแบบเนะที่แบบสดใสสไตล์ sporty ตั้งกล้องแบบไหน ไปค่ะ ห้อง feel นี้
เป็นมึงมึงเลือกมุมไหน
กูจะเลือกอะไรที่เห็นข้างหลังเป็นแบบท้องฟ้า สดใส มีต้นมะพงต้นมะพร้าว ส่วนของมึงถ้าเกิดกูทายมึงอะนะ
เลย
กูว่ามึงน่าจะไปตรงเบอกอ่ะ
ปุ๊บ
ตึงตึง
ที่ที่กูจะไปอ่ะ ต้องไม่ใช่ที่ที่เป็นร่มแบบนั้นคือไม่ได้เลย
เออ
แต่ต้องมีแดดลำไร เพื่อให้มันดูมี
เออ
texture แต่ก็จะไม่ใช่แดดทั้งหมด เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ารูปจะออกมาเป็นยังไง เป็นผิวดี
โอเคเป็นผิวดี
แต่ว่าพอหันด้านนี้
อีกด้านหนึ่งนะคะ
จะเป็นมืด
วิธีการดูแสงเข้าก็คือแดดอยู่ฝั่งไหนนะคะ เราต้องหันหน้าเข้าหาแดดนั่นเอง
ด้วยความที่ว่าเราไม่มีรีโมทนะคะ เราก็เลยใช้การตั้งเวลาเอา
ตั้งเวลาเป็นวินาทีประมาณ3หรือ10วิ
ปกติ 3 แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราอ่ะมันอยู่ไกลจากอีกกล้องอ่ะก็ต้องสิบ
โอเค
อ่ะโอเค
ได้ค่ะ
ชุดเราเป็นขาวพอตัดกับเขียวก็รู้สึกว่า เอ้ย สวย
หลักการคือเหยียดยาวยืดถูกไหมคะ
ใช่ครับ มันจะมีคนที่ชอบรูปที่แบบกดกับรูปที่เสย
รูปที่แงะ
เราจะไม่ค่อยชอบรูปกด เพราะมันจะทำให้พวกเราดูตัวสั้นลง
ดูเตี้ยลง
กระทำการปล่อยผมเสยสักสามให้มันยุ่งแบบไม่ได้ตั้งใจ
อ่
ก็ทำการเลื้อย
อ๋อ
test นะคะ อันนี้คือ 3 วิ
พีบก็จะมีการ test ก่อนหนึ่ง
อ๋อ
อีดอกสวยเลยอีอะสวยแบบไม่ต้องแต่งอีเวนต์เกินไปเกินเรื่องเกินราว
ตอนที่กล้อง 3 2 1 ก็คือเรา
ขแมว
แอป แมว
อันนี้ออกไป อันนี้เก็บเข้า
ทั่วไปได้
กูว่ามึงได้ กูว่ามึงได้
ปล่อยผมก็ได้
มึงต้องปล่อยผมแหละเนะมึงต้องปล่อยผม
อีดอกสนุก
โตก็ได้ทำไมอ่ะ เป็นยิบมันยากยังไงอ่ะทำไมอ่ะ
นั่ง mermaid
นั่ง mermaid นั่ง mermaid
จือปากเหมือนจะง่วงแต่เซ็กซี่
ดี
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
สาม สอง หนึ่งเสยแล้วก็อ๋ออุ๊ย กูว่าอันนี้อาจจะได้
อันนี้ได้
สวย สวย เห็นปะมึงทำได้อีเนะมุมนี้มันจะเป็นมุมย้อนแสงผิวอะมันจะไม่ดีเหมือนเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้มันจะมีแสงมาตกกระทบที่หัวเห็นปะกูชอบทำ
เห็น อุ้ยเฮียเห็นแสงในนั้นป้าสวยงงเลย
หรือว่าจะ มุมไกลๆ ตั้งกล้องอะต่ำมากๆ
ต่ำเลยเหรอ อุ้ยต่ำมากจริงๆนะเนี่ยมึง
ต่ำ ต่ำมากๆ เห็นปะมีอันนึงอะที่กูว่าคนน่าจะชอบทำอะก็คือทำเป็นเผลอ
ยังไงเช่น
ทำเป็นเผลอเออ
เพราะว่าอย่างสมมติว่าแบบมันเป็น feel mood mood เนาะเราหาแสงที่ดี กูจะแบบเอ้ยเสยผมดีไหมหรือกูจะแบบรัดผมขึ้นไปแล้วเหอะแล้วกูรู้สึกว่าอันนี้มุมนี้หุ่นดีกูไปละ
อ่ะไปละหนึ่งมึงต้องปล่อยก่อนแล้วค่อยรัดด้วยนะ
สี่
สี่สามสองอ่ะเพองงเลยอีดอกอยู่ดี
หนึ่ง
อยู่ดีๆ ก็เผลอ
อ่าเผลอแบบยิปซี
เออ อีเหี้ยเฮีย
ฉันไม่ได้ถ่ายเองจริงๆนะเพื่อนถ่ายให้อะไรอย่างนี้
เฮ้ยมึงเหมือนคนอื่นถ่ายให้จริงๆอะยิบ
เออเฮ้ย เดี๋ยวกูลองทำเป็นยิปซี
ห้าสี่สามสองอุ้ยเผลอมองไปไหนก่อน
ฮะประหนึ่งมีผู้ชายอยู่ตรงนู้น
สว ย
อีสานเฮ้ยมึงดีอะ
ดีจริง ๆ
พี่ปายอยาก demon ไหมคะว่าปกติ ถ้าเป็นพี่ปายจะอยู่ตรงมุมไหนถ่ายยังไง
อย่างแรกเลยเหมือนกันค่ะ เราก็จะเลือกแสงคือแล้วแต่ชุดเลย เหตุผลที่ชอบชุดขาวชุดดำเพราะว่าไม่ว่าฉากหลังเป็นยังไงก็จะได้ของเราเราจะชอบมุมในสระว่ายน้ำ
อืม โอเคไปค่ะ หมายถึงตัวไปอยู่ในสระเลยเหรอ
กึ่งกึ่ง
มุมครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ตัวลงไปแล้วก็อันนี้ตั้งอยู่อย่างงี้
ตัวลงไป นี่เป็นท่าที่กูทำบ่อยมาก สิ่งที่กูชอบทำที่สุดคือเอามือจุ่มน้ำ
ทำไมต้องเอามือจุ่มน้ำคะ
เพื่อให้ผมกูเปียก
อ๋อ เดี๋ยวมันจะแห้งไป พี่ปายจะชอบเสยรวบชูแขน ใช่ นั่นคือ signature ของเขา
แต่ว่าเสยมากไม่ได้ต้องแค่ผิวผิว
เพราะถ้าเสยมากเกินไปมันจะเรียบแปร่นะคะ
เอออ่ะ ขออีกรูป
เนี่ยเขาก็จะดูมุมของเขาไปเรื่อยๆ
รูปออกมาก็จะเป็น โอ้ my
OMG
god มันก็จะเป็นกึ่งกึ่งๆอ่านวดศีรษะอันนี้
นวดศีรษะ head massage
หรือว่าถ้าเป็นท่านั่งบ้างนะคะ แบบบางทีเราอาจจะมีพุงบางครั้งเราอาจจะไม่มั่นใจ
เออเออ อ่ะ
เราก็จะใช้
อ่ะถ่ายครึ่งตัว ถ่ายหน้า
ใช้เน้นช่วงบน
โอเค
ไล่ไล่เอ็นเอถ้ามองสังเกตดีๆ ตูดแทบจะตกลงไปเลยนะคะ
ข้อดีของการใช้ไม้เซลฟี่แล้วก็หันกล้องเข้าตัวเองนะคะ แน่นอนเราจะเห็นมุมที่ดีของตัวเอง
เราจะเห็นทุกอย่างทุกข้อเสียของเรา มุมที่เราเกลียด เช่นขา ถ้าคนอื่นถ่ายให้ ถ้าไม่ใช่เพื่อนที่รู้ใจ จะมองไม่เห็นขาที่เราเกลียด แต่อันเนี้ยจะเห็นทุกมุม หรือว่าพอเราเราอยู่ในกล้องเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรายังไม่สวยอะวิ่งไปเติมหน้า
มึงเป็นคนถ่ายรูปกล้องแบบเสยขึ้นฟ้าไหมหรือกดลงไหม
เปลี่ยน กู พอดีตัวอาจจะเสยนิดๆแต่กูไม่กดแน่ๆเพราะว่าเวลากดปุ๊บคือนอกจากมันเห็นนมชัดไม่พอ
อ่า ไม่กดแน่ๆ
กูรู้สึกว่าตัวกูตันตัวกูเตี้ย
อ่
อ่
มากกว่า
า
า
เดิม และแนะนำสำหรับคนทุกคนถ้าเป็นผู้ชายถ่ายให้แฟน แนะนำให้มึงเหมือนถ่าย
แอนหน่อย
แอนนิดๆอ่ะเสยๆหน่อยๆอ่ะอย่างของกูเนี้ยอ่ะกูก็จะเสยๆนิดๆอ่ะสมมติว่ากูจะเป็นรวบๆใช่ปะรวบๆเนี่ยไม่ต้องรวบจริง มึงไม่ต้องรู้สึกว่าอ๋ออยากจะรวบผมขึ้นมาก็แค่เก็บเก็บๆ
แต่ควรมีปอยนิดหน่อยไหม
ก็แล้วแต่คนเพราะว่าหน้ากูสามารถมีหรือไม่มีก็ได้
แล้วแต่คนอ่ะ ผักแม่งตกน้ำไปเลย
มีหรือไม่มีก็ได้ก็เลยรู้สึกว่าปล่อยหรือไม่ปล่อยก็โอเคเนะรูปแบบมึงมึงแล้ว
อ้าวแต่กูแล้วเหรอ
ตามึงแล้ว
เออมา
คือเนเนี่ยจะเป็นชนชอบให้เห็น feel แบบข้างหลังที่มันมีความ jungle ความ hut อะมึง แล้วก็เห็นแบบต้นมะพร้าวคือชอบมาก แล้วก็อยากได้ mood แบบดื้อๆ เหมือนแบบอีดอกอยู่ดีๆก็อยู่ฟลอริดาอยู่ฮาวาย เดี๋ยวมาลองดูกันว่ากูจะได้ไหม เนนะคะก็คือจะเป็นคนที่ชอบมีพ็อปมาก
จ้ะ
ก็คือถ้าเรารู้สึกแบบไม่อยากโป๊ไปอะกางเกงก็คือใส่แล้วเดี๋ยวนี้คือเขาก็ฮิตกันแบบดึงแบบไม่ติดไม่ติดอะไรทั้งสิ้นก็คือแบบจะได้ดูตัวยาวขึ้น
โด
บางคนถ้าอยากฝรั่งฮิปปี้หน่อยคือเราเด็กแนวอะก็แบบพับแบบไม่ได้ตั้งใจอะคือทุกอย่างไม่มีอะไรตั้งใจเลย ก็คือมัดได้
กูทำอะไรอย่างนี้ไม่เป็น
กูก็ทำไม่เป็น
เนี่ยมันก็จะน่า
เลย
กูไม่รอด
รักพอมึงใส่แว่นเข้าไปอีก
นี่คือบาหลีแล้ว
นี่คือบาหลีอะมึง
อะไรอ่ะ คนนี้เขาเป็นสาย prop นะพี่ปาย
อะไรวะอยู่ดีๆก็ดีอ่ะก็ถ้ากูลองเป็นเนมันจะดีปะ
กูว่าอย่าเลย มึงเป็นมึงแหละดีแล้วพี่ปาย
อย่างเนไม่ชอบเนื้อจักรแหลเราปัดเนี่ยได้ มึงแล้วมึงก็จะดูแบบ
เออ
อ่า เฮ้ย มันดูมีอะไรให้เล่นด้วยเนาะ
เดินแบบไม่ตั้งใจแบบเฮ้ยเห็นป้าขาเขอมันมาอยู่อะหัวเราะแบบไม่มีหรอก <laughs> เฮ้ยต้นกระบองเพชรน่ารักดี
เออต้นกระบองเพชรมึงมากระบองเพชรดิ
ก็ หันมามอง
เฮ้ย อันนี้น่ารัก
อันนี้น่ารัก
อันนี้ดูเข้ากับมึงมากเลย
สวยสัตว์
อันนี้เป็น pose แล้วใช่ไหม
ทำเป็นแบบไอ้อายเราอยู่เรื่องอายแบบ
อันนี้คือรูป close up ใช่ไหมคะพี่เน
ค่ะ อยากจะบอกว่าทุกคนอ่ะ มันมีหน้าท้องหมดคือมันต้องเก็บ
ใช่มันมีหน้าท้องสอนเทคนิคสำหรับการเก็บหน้าท้อง คือหายใจเข้าให้ท้องป่อง แล้วเอาออกค่อยๆ เป่า
โหเอวเล็บมากนะคะ
แล้วเวลากำลังจะถ่ายรูปให้กลั้นหายใจ ให้กลั้นหายใจ
ใช่ จริงทุกคนพวกเราตอนถ่ายรูปกั้น
กัน
กลั้นหายใจ
หายใจทุกครั้งนะคะ
กันหมด
อ่ะพี่เนสอนเทคนิคการเผลอที่ไม่เผลอหน่อย
มึงต้องปล่อยตัวปล่อยใจเว้ย ทุกคนถึงบอกว่ารูปเนสดใสมากเลยทำ
อือฮึ
ใช่
ยังไงเนมีความสุขตลอดเลย คือจริงๆแล้วมึงถ้าเกิดกูบอกให้มึงลองยิ้มหล่อๆแล้วถ้ามึงแบบ <laughs> มันไม่
ก็ไม่
อ่ะมันจะฝืน
ได้ มึงก็ลองหายใจลึกๆแล้วแบบ แต่ก็ต้องแบบ
ให้หัวเราะไปเลย
ไม่ต้องขนาดนั้นมึงต้องรู้ว่ารูปในใจอ่ะ มึงอยากหัวเราะแบบมึงหัวเราะอายอยู่แล้วคน snap
เออ สำหรับ สำหรับคนหัวเราะ แนะนำให้ลองฝึกหัวเราะ กูเป็นคนหนึ่งที่เวลาหัวเราะสุดกูไม่สวยเลย
เออ
คือกูแบบ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้รูปหัวเราะกูไม่รอด กูต้องเป็นรูปแค่ยิ้มเท่านั้น
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเผลอ
มึงจะต้องมีจดหมาย มึงสังเกตปะยิบ
จุดหมาย
จุดหมายไม่ใช่จดหมาย
ยิบยิบยิบเผลอเออเออคือไอ้ยิบเผลอตะกี้ก็คือแบบรวบอยู่แล้วเผลอปลายคือประหนึ่งมองผู้ชายอยู่หรือใครแต่ว่าถ้าใครเผลอแบบ
เอ้ยเหมือนมองผู้ชายเออ
เผลออะไรจุดหมายอะมึง
ไม่ได้
อย่าเผลอโดยไม่มีเหตุผล
ถูก แล้วเวลาเผลอนะ มึงไม่ควรเผลอแบบสมมติไม่ได้หน้ามึงข้างทันที มึงต้องเผลอ 45 องศา
สี่สิบห้า
เผลอแค่
สี่สิบห้าหน่อยสิ
เผลอแค่แค่เผลอ
เอ อโอ้ยสวย
แค่เหมือนแบบ
สวยมาก แล้วลองเผลอเก้าสิบที่ไม่ควรทำ อันเนี้ยมันเหมือนแทบจะไม่เห็นหน้ามึงแล้ว
เข้าใจปะ มันไม่ได้ อีกอันหนึ่งที่คนชอบทำคืออะไรนะ
อ่า
เดิน วิธีการเดินนะคะ สอนสำหรับคนจะเดิน สิ่งที่มึงไม่ควรทำคือการเดินจริง เช่น
เดินไปไหนสัส
ไม่ได้ เวลาจะเดิน มึงต้องเดินช้า เปิดโหมดไลฟ์แล้วค่อยๆเดินแบบ รูปที่ออกมาที่จะสวยคือขา มึงต้องยาว ถ้ามึงเดินจริง ขา มึงจะหงิกอย่างนี้หงิกอย่างนี้หงิกอย่างนี้ทุกรูปประหนึ่งเดิน รูปที่ออกมามันจะเป็น อ่ะ แล้วถอยกลับไป แล้วก็เอาใหม่
ใช่ มึงไม่ต้องเดินจริงแบบ
อ่ะใหม่
อ๋อ
สี่ห้าเก้า
ถ้าเดินช้าอ่ะถูก ถูก
มืออย่าลืมนะไอ้อย่างเงี้ยมืออย่างนี้เรามืออย่างนี้ตรงไม่ได้เพราะคนเราเดินอ่ะ
ไม่ได้
มือมันไปเว้ย
มันแกว่งมือนะเออ
ใช่ อีกอย่างหลักการคือยืดเหยียดยาว มึงจำคำนี้ไว้มึงอย่าพยายามถ่ายรูปให้เข้ากับตัว
ยังไง ห้า หกเจ็ดแปดอ่ะยืดเหยียดยาว เออยืดเหยียดยาว
ทำทุกอย่างให้ดูยาว เช่น เอาขาไขว้กันมันจะดูยาว คือเอาออกไกลจากตัว
อ่ะยืด
รวมถึงแขน แล้วก็ยืดยืดเหยียด
อย่าทำตัวเป็นก้อนนะคะ
อย่าทำตัวเป็นก้อน
ท่านั่งไหนที่ให้เอาไปโคฟได้คะอันแรกเลยแน่นอนท่า mermaid
อันนี้เป็นประมาณเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ แขนก็แล้วแต่วางข้างๆก็ได้ ถ้าไม่มั่นใจในท้องคือเอามือมาปิดตรงนี้ได้นะคะท่านี้มันทำให้สะโพกเราอ่ะมันยก่และเอวเรามันต่ำอ่ะก็ประมาณนี้
อืม ใช ท่านี้เป็นท่ารอดสำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะคะ
อ่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าครอปเข้ามาหน่อย อ่ะยืนแบบนี้
อ่า เวลาอยู่บนหาดทรายท่านี้ก็สวย
ประมาณนี้ ท่านี้ แล้วก็ยกก็คือแขนมาเป็นประมาณนี้อ่าประมาณ
ไหวปะ
สวยมาก
นี้
อ่ามีอ่ะมานี่มามาถือ
นี่
ขอยืมแว่นหน่อยดิอ่าอย่างสมมติว่า
มีอะไรอีก อันนี้
การใส่แว่นปิดไปเลยก็ได้ ถ้ามึงชื่นชอบการใส่แว่นทรงนั้นต่อมาทรงที่สองคือการเอาออกมานิดนึง
อ่ะฮะ ครึ่งเดียว
แนะนำให้มึงมองก่อน มันจะมีจุดที่สมมติถ้าครึ่งขึ้นไปอีกนิดนึง ตามึงจะดูปรือ
มันจะปิด
มันจะตาแบบ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
องศาเกี่ยวปิดไปเลย
เห็นเลย
ปิดไปเลยก็สวยนะ
ก็ได้ถ้าเกิดว่าตอนแบบ makeup มันหลุดไปแล้วแต่สำหรับกูถ้า
อืม
makeup ยังแน่นอยู่ มึงต้องโชว์ของมึงก่อนเพราะ
เช่น
เออ
มึงอุตส่าห์แต่งมา มึงก็จะดึงลงมาให้เห็นตาที่มึงอุตส่าห์แบบ
แต่งมา
โอ้โห
แต่อย่าครึ่งครึ่งกลางกลาง
อีกอันหนึ่งสำหรับผู้หญิงที่
ๆ รอด
สมมุติว่าไม่ค่อยมั่นใจหน้าอก แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนก้นสวยหันข้างเลย
บอกให้
สมมุติว่าตรงเนี้ยคือหาดทรายแล้วก็มีคลื่นมึงก็โชว์สิ่งที่เป็นแบบ
ข้าง
โหเย็ดโด
แล้วก็นั่งลงไป
ๆวิธีการนั่งคือมึงจะแอนข้างบนนิดนึง
ใช่
เพื่อให้ดูมี
อ่ะ
curve ตรงนี้
เก็บพุงแล้วนั่งยังไง แอนตูดออกนิดนึง แอนนมนิดนึง แล้วถ้าแอนเกินไปเป็นยังไง แล้วถ้าไม่แอนเลยเป็นยังไงนั่งแบบจริตไม่มี ก็เท่นะ
ก็เป็นอย่างนี้
แค่นิดเดียวจากแบบ
อ่า
เออ
เวลาถ่ายท่าเนี้ยก็คือโปรไฟล์นิดเดียวก็จะ
เออ
อุ้ยเฮีย
สวย
ผ่านถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองเลยนะคะ
สวย
การมีผ้าต่างๆ มาช่วยปิดช่วยได้เยอะมากนะคะทำให้ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าคุณจะสวยแบบไหนหุ่นแบบไหน
เหมือนเนะ
คุณสามารถมีรูปที่สวยได้นะคะ
อ่ะฝากไว้สุดท้ายเลยก็คือรูป close up ใครที่ไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเอง แต่ดันเป็นคนหน้าสวยมาก แนะนำว่าก็ถ่ายเป็นแบบ แบบ close up แบบเท่านี้เราลงไปในน้ำไหม
close up เออ ลงไปในน้ำก็ได้อ่ะ
อยู่ในน้ำอย่าผมแห้งสุดเด็ดขาดเอาน้ำมากกว่าให้มันเปียกเรา
ถูก ขอ
อันนี้คือการตั้งกล้องคือพอดีตัวเหรอคะ
มีอันนี้
พอดีหน้า
ใช่ก็คือเป็น close up
โอ
เห็นแค่ไหล้อ่ะโอเคพร้อมนะคะกดนะคะ
เพื่อนกันต้องมุดเหมือนกันนะคะ เนะขอบอกไว้
มึงจะไม่สดใสนะ มึงจะเซ็กซี่ใช่ปะเซ็กซี่
อ่าหนึ่งสองสาม
กดแล้ว
โอ้ยสวยปล่อยปาก อืมเพเยอะงง อ่ะลองสดใส
หนึ่งสอง
สองสามอ่าอ่ะรักกันหน่อยแบบมาด้วยกันอีดอก เออ เออ อ่า
อ่ะมึงกำลังทำอะไรอีเนะ
มึงมันจะเป็นแบบน่า
เออมุมนี้น่ารัก
หุยมุมกด
รัก มึงอยู่ฝรั่งเศสอีดอก
พวกเราทำอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย
กดอ่าน
อ่ะสิ่งที่เนจะทำคือถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ close up ใน
ใกล้นะคะ
แต่แนะนำให้ซื้อผ้าเช็ดหน้าที่ใหญ่
ผ้าเช็ดหน้าแม่งผูกไม่ได้นะคะ สิ่งที่มันต้องทำก็คือ
เอามือจับไว้
เอามือจับไว้ประหนึ่งว่าผูกอยู่ แต่แม่งไม่ผูก แล้วอีกมือนึงแม่งก็ต้องเอาไปกด
กดให้หน่อย
ตั้งเวลาอีกเพราะว่า
เดี๋ยวกูกดให้เดี๋ยวกูกดให้
ทำรีโมทตกลงไปแล้วนะคะดี
เดี๋ยวกูกดให้
อุ้ยน่ารักน่ารัก
โอเคได้ละ มึงเลือกเอานะ เอาสไตล์ไหน แต่ตอนเนี้ยกูทำไม้
เออ
selfie stick ของปลายพังก็กูหาให้ นี่ไงเจอแล้ว มึงว่ามันช็อตยัง
มันช็อตแล้วอีเหี้ย
โอเคค่ะ
มา
เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย
เฮ้ยไอ้นี้มุมสูงมากเหมือนมีคนถ่ายให้เราจริง ๆอ่ะ
ใช่เพราะว่าเรานั่งใช่ไหม
มึงสวยแบบประสาทเสียไปเลยอ่ะยิบโอ้ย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 อะไรอะอยู่ดีก็หลับตาเป็นไรเป็นง่วงเหรอ
สามสองแล้วก็ค่อยๆ
อ๋ออันต่อไปคือ
เสยเสียดฟ้า อันเนี้ยจะทำให้เราทุกคนอ่ะ ดูสูงขึ้นมาเลยเว้ย
อุ้ย
คือจาก 165 ก็ดูเหมือน 170 ทันทีทำเป็นแบบเอนตัวออกหากล้อง
เออ เฮ้ย เอ็นทำไมอีดอกอยู่ดีก็ทิ้งตัว
โอเค เทคนิคการแอ่นไปข้างหลังค่ะ
ยังไงวะไม่ใช่แอนเหมือนแบบโอ้จะย้ายรังแล้ว อ่ะมึงทำขาที่ดูแบบอันนี้ใช่ปะแล้วมึงปักหลักขามึงไว้
ค่ะ ปักหลักขาไว้
ขาไม่ขยับแล้วนะ
เออ
ขยับแค่ข้างบนเอ็นไป ล็อกไว้ แล้วปล่อยอันนี้ลง ทิ้งไปแบบกูเป็นกระดูกที่แบบ
โอเคอ่ะ กดเลยหนึ่งเร็วเร็ว
ฉันไม่มีร่าง ฝรั่งสัสๆมึงต้องทิ้งแขนมึงลงไป เพราะถ้ามึงจะอย่างนี้ มึงจะดูเหมือนประกวดนางงามมากเกินไป มันจะไม่ใช่ mood model
ทิ้ง
มันต้องเป็นแบบ
อ่าเออ